สนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ ไทยมีดี .com ช่วงอร่อยรอบโลก พบกับอาหารใต้ที่ส่งต่อความอร่อยไปถึงภาคเหนือกับสุดยอดบักกุ๊กเต๋ห้ามพลาดเด็ดขาด อร่อยรอบโลกเราอยู่กันที่เชียงรายกับร้าน Yayo coffee & bed ที่นี่นอกจากจะมีจุดเด่นเรื่องกาแฟอร่อยๆที่มีคุณภาพให้เราได้ดื่มกันยังมีอาหารอร่อยๆกับเมนูเด็ดให้ชิมอีกด้วยเอาเป็นว่าอย่ารอช้าไปชมกันเลยครับ
อะไรเนี่ยพี่เอ๋
คุณผู้ชมครับหน้าตาธรรมดามาก แต่วัตถุดิบแปลก
แปลว่าอะไรหน้าตาธรรมดาวัตถุดิบแปลก
หน้าตาธรรมดาดูแบบ
มันธรรมดายังไงอ่ะ
ไม่มีอะไรแปลกไม่มีไฟพุ่งออกมาไม่มีอะไรแต่วัตถุดิบเขาแปลกคุณผู้ชมครับเขาสวยปกติเลย
อยู่ในชาม แล้วเขาต้มกับอะไรเนี่ย
ต้มมากับ
ไม่มีผักไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มีอะไรเนี่ยเล้งปกติ
ยกเว้นว่าผักโรยหน้าลงมาเท่านั้นเอง
ครับประมาณนั้น
กับพริกขี้หนู
นี่นั่งแบบน้ำลายสอเลย
อันนี้เล้ง
นี่เล้งหมูเล้ง
สันหลังหมู
ครับอันนี้ก็เล้งเหมือนกัน
ลงเล้งอะไรอ่ะ
สั่งมาแล้วลงเล้งเลย
นี่มันเล้งปลา
เขา พยายามเรียกทับศัพท์ให้เราไม่งงกับอาหารประเภทนี้แต่อันนี้เป็นเล้งปลาก็คือเจ้าน้ำต้มกระดูกจากกระดูกสันหลังนั่นแหละแต่ว่าใช้ตัวเนื้อเป็นเนื้อปลาคุณผู้ชมเราอยู่เชียงรายเนี่ยกลางเรานิยมรับประทานปลากระพงเนาะ
โอ้โห ปลา อ่า
ปลานั่นปลาทับทิมปลานั่นปลานี่แต่เชียงรายเขานิยมรับประทานปลาพื้นถิ่นที่เลี้ยงที่นี่แล้วรสชาติดีมาก
ปลานิล
ใช่แล้ว
ตัวใหญ่มาก
นี่คือเล้งปลาแล้วก็เป็นปลานิลที่เลี้ยงที่นี่เลยนะครับปลานิลที่นี่รสชาติดีมากไม่เหม็นดิน
ผมจะลองเล้งปลาว่ามันต้องคาวไหมเนี่ย
เราว่า เราซดน้ำซุปก่อน
น้ำซุปเขาเด็ดเลยสำหรับคนไทยเลยและไม่มีกลิ่นคาวปลา
ใช่ไหม เหรอ
จริง อยากให้คุณ
เดี๋ยวทำไมอันนี้ไม่ใส่พริกของคุณนิรุตใส่พริกไหม
โอ้โห ใส่ที่
ทำไมไม่มีพริกอ่ะ
อย่างแซ่บเลยนะสำหรับคนไม่ทานเผ็ดมั้งสำหรับฝรั่ง
ไหน
พวกเด็กนอกอ่ะเด็กนอก บางทีก็อยู่บนหลังไง
เผ็ดเปรี้ยวเป็นรสชาติเล้งที่เรานึกถึงมีความหอมเจ้าผักชีต้นหอมโรยลงไป มีความเปรี้ยวมีความเผ็ดและมีความกลมกล่อมของน้ำซุปคุณผู้ชมครับ
แล้วก็มีน้ำจิ้มอะไรให้ทำไม
อันนี้ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
อันนี้น้ำจิ้มนี้ไม่ใช่
น้ำจิ้มอะไรอ่ะ
อันนี้มาวางรอยอาหารอีกอย่างหนึ่งไว้ขออนุญาตเฉลย นี่คือ
น้ำจิ้ม
ซีอิ๊วมาเลเรารออาหารอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชม
อาหารมาเลมากินเชียงรายทางเหนือสุด
นั่นสิลืมเล่าให้ฟังว่าร้านนี้เป็นร้านของพี่ชาวอาขา ชาวอาขานี่ก็คือเฮ้ย ขอบคุณครับนี่อะไรพี่
เขาบอกชาวอาขามาเลยหน้าเหมือนอาขาเลย
พี่เป็นคนอาขาไหม โอ้ขอบคุณครับพี่ครับอ๋อบักกุเต๋
บากุเต๋ก็จะเป็นซี่โครงหมูที่มันมาหมูแบบขาหมูเลยนะ
คุณผู้ชมชาวอาขาเนี่ยนะครับอยู่ที่เชียงรายเราก็เยอะนะครับพี่น้องชาวอาขาเราจะเล่าว่าเขาตุ๋นเก่งเจ้าของร้านชาวอาขาเนี่ย
มีหมูสามชั้น ครับด้วย
แกไปอยู่ภาคใต้มาไปอยู่มาเลเซียมา
อ๋อเลยมาดัดแปลงเนาะ
ไม่ดัดแปลงแกเอาสูตรของทางมาเลเซียเนี่ยแล้วก็กับทักษะการตุ๋นของชาวอาขาที่แกมีอยู่เนี่ยเอามา ตั้งร้านขายที่เชียงราย
โอ
ก็แปล้ว่าคุณผู้ชมถ้าอยากทานอาหารชาวมาเลเซียแท้ๆนะฮะนี่เลยบักกุเต๋เลยนี่ฟังเขาเล่ามาแบบนี้นะครับใช้ได้ทีเดียว
โหอันนี้แปลกแล้ว และสีน้ำก็ดูดิไม่เหมือนบากุเต๋ทางปีนังทางมาเลก็จะใสๆ
หอมเครื่องจีนเครื่องยาจีน
ขอบะหมี่ขอมาม่าเลย
ใช่ไหม
ฉีกใส่ไว้หน่อยได้ไหม
คุณผู้ชม
เอาจริงแล้ว
เอาจริงแล้วเอาจริงครับ
บักกุเต๋ทางปีนังเนี่ยจะไม่มีผักอยู่จะเป็นน้ำใสๆ
มาเชียงรายเขาบอกว่ามีบักกุเต๋มาอาจจะดูย้อนแย้งกันนิดนึงแต่ว่าพอบอกว่าพี่น้องชาวอาข่าเป็นคนทำเนี่ยใช่เลยทีเด็ดเลย
ใช่ เออ ผมชอบคำนี้จังเลย
ครับ
อะไรอร่อยกว่าใครเนี่ย
อร่อยอะรสชาติเหมือนอยู่หาดใหญ่เลยอร่อย
ใส่น้ำจิ้มแล้วอร่อยมาก
อร่อย
เหมือนกับรวมยังไงก็ไม่รู้ล่ะบักกุเต๋รวมเนี่ยผมตัดสินว่าอร่อยกว่าทางมาลายู
ผู้ชมนี่คือการนำเสนออาหารใต้ที่มาอยู่เหนือสุดก็คือเชียงรายนะครับโดยฝีมือการปรุงของพี่ชาวอาข่าพี่น้องชาวเชียงรายอยากทานอาหารทางใต้ทางมาเลเซียเชียงรายก็มีแท้ๆปลานี่ก็ประดิษฐ์ประดอยซะให้ทำให้เล้งเนี่ยมีรสชาติมีของพวกนี้ต้องทานกับข้าวเชียงรายคุณผู้ชมฮะเป็นที่หนึ่งทำเจ้านี้อร่อยมากเพราะพี่เจ้าของเป็นชาวอาข่าแท้ๆเลยนะฮะเปิดแต่ 6:30 5 โมงปิดแล้วฮะคุณผู้ชมมาหลังนี้ไม่ได้ทานนะครับมาลองดูครับบักกุเต๋ที่เชียงรายแล้วก็เล้งปลาที่เชียงรายรับรองได้ว่า คุ้มค่ากันนั่งรถมาใช่หรือไม่
ใช่ อร่อยไม่แพ้หรือบางทีอาจจะพูดได้ด้วยซ้ำว่า
ครับ
อร่อยกว่าครับสุดยอด
ช่วงหน้าล้วงสุดเด็ดเมนูพิเศษจากหม่อมเจ้าทิคำพรยุคน